สวัสดีค่ะ K Life on Air กลับมาแล้วนะคะ นี่ ในคลิปนี้นะคะ แขกก็จะกลับมาพูดถึงประสบการณ์ของตัวแขกเองนะคะ ที่ผ่านการสัมภาษณ์ในฐานะของ House Staff นะคะ คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็แน่นอนว่ายังคงเป็นคอนเทนต์ที่คิดไปเองนะคะว่าดีนะคะ คิดไปเองนะคะ คิดไปคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ปรึกษาใครนะ เออ เนาะ เราผ่านมันมาได้อย่างไรนะคะ แขกก็ขอออกตัวเลยนะ ว่าแขกนั้นไม่ใช่คนในสายนี้มาก่อน อืม แขกก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สนใจจะทำงานในสายนี้ แล้วก็เข้าไปสอบนะคะ แล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์ แล้วก็ผ่านมันมานะคะ แล้วก็จะ เตรียมตัวนะคะ ไปทำงานในประเทศญี่ปุ่น ในสายของ การบริการด้านร้านอาหารนั่นเองค่ะ โอเค กดติดตามแล้วไปนั่งฟังกันเลย ก่อนอื่นนั้นนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจในเนื้องานของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ ลองมองในมุมมองของผู้ที่เข้ามาสัมภาษณ์เรานะคะ ว่าเขาต้องการคนในลักษณะไหนเนาะ ก่อนอื่นงานของเราก็คือ Host Staff เราก็คือด่านแรกที่จะพบกับลูกค้าค่ะ อือหือ หลังจากพบกับลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าเข้ามานั่งในโต๊ะ อันนี้ก็คือคร่าวๆให้ฟังนะ เออ ในจินตนาการของแขกเองที่แขกจะทำนะคะ เออ ที่แขกคิดไปเองอีกแล้วนะคะ เออ ก็คือ <laughs> พาลูกค้าเข้ามานั่งในโต๊ะ หลังจากนั้นก็สอบถามนะคะว่าจะรับเมนูอะไรเนาะ หลังจากที่เรารับเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คือตัวกลางหนึ่งนะคะ ที่จะต้องเอาเมนูที่ลูกค้าเขาได้ออเดอร์มาเนี่ยไปให้กับในครัว อือหือ พอในครัวที่เป็นหัวใจหลักทำอาหารที่อร่อยอร่อยมาแล้ว เราก็คือจะต้องนำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็อาจจะรวมไปถึงการทำงานแคชเชียร์ด้วยนะคะ อืม นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นหน้างานที่จะต้องพูดคุยกับผู้คนอยู่มากพอสมควรนะคะ ดังนั้นแขกคิดว่าคนที่จะเข้ามาทำงานในสายนี้จะต้องเป็นผู้ที่ มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง อืม พอยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ความมั่นใจของเรานั้นนะคะ ไม่ใช่ความเฟียสนะคะ แบบมันนามันโหนกอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ พับเก็บไปนะคะ ความมั่นใจในที่นี้ก็คือความมั่นใจที่จะสื่อสารสิ่งที่ตัวเองคิดออกมานะคะ ให้เป็นคำพูดนะคะ ทั้ง การแสดงลักษณะท่าทางนะคะ แล้วก็ออกมาจากสีหน้า แววตาของเรานั่นเองค่ะ ในการสัมภาษณ์สิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ แสดงให้เขาได้ รับรู้นะคะ ถึงความมั่นใจของเรานะคะ ที่มี ในการสนทนา ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ระหว่างเรากับผู้ที่นั่งสัมภาษณ์เราอยู่นั่นเอง ต่อไปจะเป็นเรื่องของการแต่งกายค่ะเนาะหัวข้อที่เราควรระมัดระวังก็คือเรื่องเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์กับคนญี่ปุ่นนั้นนะคะ แขกแนะนำให้ play safe นะคะ อันนี้คือดีที่สุดเนาะ เชิ้ตขาวนะคะ ติดกระดุมถึงนี่เลยนะคะ อืม ถึงนี่ค่ะ แล้วก็นะสูทดำนะคะ ใส่ทับไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศในประเทศไทยนั้นนะคะ จะร้อนมากแค่ไหนนะคะ ก็ต้องเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมใส่เท่านั้นนะคะ เออ <laughs> โอเคค่ะ ก็จะเป็นเชิ้ตขาวเนาะ แล้วก็สูทดำค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหญิงสาวนั้นนะคะ การแต่งหน้านะ ก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ อืม เราก็จะแต่งบางเบานะคะ อืม ไม่แต่งแบบว่าปากแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะคะ ผู้สัมภาษณ์นั่งๆอยู่ก็ตื่นกลัวกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบอ่อนๆไปนะคะ อืม ตานกแก้วมาไม่ได้นะคะ ก็แบบมาแบบคลีนๆ ดูแบบว่าน่ารักใสๆนะคะ อืม ก็อาจจะแบบ blush on นิดหน่อยนะคะ พร้อมกับลิปนะที่มันสุภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าต่างหูที่มันใหญ่ขนาดนี้เราจะต้องพิจารณานะคะ ขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ขนาดที่แบบ play safe นะคะ อืม ถ้าเราอยากใส่เพื่อความน่ารักก็แบบลดขนาดลงนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อืม เรื่องของทรงผมนะคะ ก็ทำให้มันเรียบร้อยนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะ ก็คือหวีเก็บให้เรียบร้อยนะคะ หรืออาจจะมัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่แบบผมยาวนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้รกรุงรังค่ะ กิ๊บดำเนาะ หนีบเข้าไปเลยนะคะ อืม เก็บเพื่อสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ก็คือแบบทำให้เขารู้สึกให้ได้นะคะว่า เฮ้ย ถ้าเราจ้างคนนี้ อืม มันก็โอเคนะ ดูสะอาดสะอ้าน ดูแบบ เออ ดูแบบน่าดูน่ามอง อะไรเงี้ย ผมของเขาก็คงจะไม่ตกลงไปในจานอาหารของลูกค้าแน่ๆ อะไรเงี้ย เออ ก็คือทำให้เขาแบบเห็นถึงจุดๆนั้นให้ได้นะคะ อืม แบบมองแล้วแบบ อืม สบายตา อืม สบายใจ ประมาณเนี้ยสำหรับวันนัดสัมภาษณ์นั้นนะคะ ก็คือนัดกันให้ดีนะคะ อย่าพลาดอย่าสายนะคะ ก็คือเตรียมตัวให้เรียบร้อยเลย นั่งรอนะคะ รอสัมภาษณ์ อืม ด้วยบุคลิกที่มันแบบสดใสร่าเริง อ่ะ ก็ไม่ได้เกินเบอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ <laughs> อยู่ในระดับที่พอดีพองามนะคะ เออ หลังจากที่ถึงเวลานัดแล้วนะคะ เราก็คอก่อนเลยค่ะ ตึง เนาะ อืม พอแบบภาพมันปรากฏขึ้นมาในแบบวันนั้นนะคะ ที่แขกเห็นหน้าจอแขกรู้สึกโล่งใจนะคะ โล่งใจที่เดชะบุญนะคะ วันนั้นเราใส่เชิ้ตขาวแล้วก็สูทดำนะคะ เออ เพราะว่าแบบพี่ที่เขาแบบสัมภาษณ์เราคือนั่งเต็มยศเลยอะ คือแบบเชิ้ตขาวสูทดำเหมือนกันอะ เออ <sighs> ก็โชคดีนะคะที่สำนึกรู้ได้ว่าเราจะต้องแบบทำให้ตัวเองนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองค่ะ เออ เนาะ ก็ยังคง confirm นะคะว่าสูทดำและเชิ้ตขาวคือสิ่งที่ทำให้เรารอดปลอดภัย <laughs> ในการสัมภาษณ์นะคะ เออ เนาะ ในตอนแรกนะคะ ผู้สัมภาษณ์นะเขาก็ให้แขกเนี่ยแนะนำตัว อืม ในการแนะนำตัวนะคะ เราก็แนะนำไปเลยนะคะ ชื่อ อืม เรามาจากไหน เรียนจบอะไรมานะคะ การทำงานก่อนหน้านี้เนี่ย เราทำงานอะไรยังไงที่ไหนมาบ้างนะคะ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็รวดไปเลยนะคะ ร่ายไปเลยนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดมันยาวมากเกินไป เราก็ต้องคัดนะคะ เนื้อหาที่มันแบบสำคัญและจำเป็น <laughs> นะคะ ต่อเนื้องานที่เราจะไปทำตรงนี้นั่นเองค่ะ อืม เนาะ ถ้าเกิดมันยาวๆมากๆ มันก็เหนื่อยที่จะฟังอะเนาะ เราก็แบบเออคัดเอาตัวที่ว่าเด็ดนะคะ เอาตัวที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราจะทำตรงนี้เนาะ อืม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับร้านอาหารมาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าในสายของบริการพวกโรงแรมอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะนำเสนอตรงนั้นได้ค่ะ อืม ก็ไม่ใช่ว่าสามารถนะ ก็คือแบบจะต้องนำเสนอให้ได้อะค่ะ ณ จุดนี้ค่ะ เออ เพราะนั่นคือของดีนะคะ ของดีจริงนะคะ เราสามารถนำมาขายได้เนาะ เพราะมันจะมีบางเนื้องานแล้วก็บางเนื้อหานะคะ ที่จะมีแค่คนในหน้างานตรงนั้นที่เข้าใจหัวอก <laughs> ซึ่งกันและกันนะคะ เออ ถ้าเรามีแบบความรู้สึกร่วมตรงนั้นเนี่ยก็คือแบบเด็ดนะคะ แต่ว่าแขกนั้นไม่มีนะคะ เออ แขกก็เล่าถึงประสบการณ์ของการทำงานมานะคะ ผู้สัมภาษณ์เขาก็สัมภาษณ์แขกแหละ แบบ อืม ทำไมถึงแบบอยากเปลี่ยนสายนะคะ ก็คือเป็นคำถามพื้นฐานเลย อืม และทำไมถึงสนใจงานนี้นะคะ แขกก็รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่อยากจะรู้คำถามใช่ไหม <laughs> แต่เพื่อนๆจะไม่เจอในคลิปนี้ค่ะ <laughs> I'm sorry นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าแขกพูดเนี่ยมันจะยาวมากๆนะ แขกก็จะสรุปคำถามที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เขียนไว้นะคะ แปลเป็นภาษาไทยเนาะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปแบบสามารถดูกันได้นะ ก็เป็นคำถามที่มันอาจจะเกิดขึ้นในการสัมภาษณ์ของเพื่อนๆนั่นเอง จะได้เอาไปเตรียมตัวไว้ได้ทันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสัมภาษณ์เนาะ อืม อืม ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ก็กดติดตามกันไว้นะคะ และแขกก็จะลงคำถามที่จะเกิดขึ้นในการสัมภาษณ์ ฮอลสตาฟ ภายในวันที่ สิบแปด อืม อาทิตย์หน้านะคะ เออ เนาะ ก็กดติดตามกันไว้ แล้วก็แบบเข้าไปดูกันบ่อยๆนะคะ อืม แขกก็จะไปแปะๆทิ้งไว้ตรงนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ อืม แต่ว่าคำถามเนี่ยมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าเขาจะถามตามนั้นเป๊ะๆนะคะ เพราะว่ามันจะบิดไปตามประสบการณ์ของเพื่อนๆ แล้วก็คำตอบที่มีต่อคำถาม อืม ของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ประวัติมโนอะไรแบบนี้ก็คืออย่านะคะ อย่าทำ ก็คือให้ข้อมูลจริงไปนะคะ เพราะว่านั่นจะกลายเป็นคำถาม ที่จะย้อนกลับมาถามเพื่อนๆอีกครั้งจริงๆค่ะ โอเค มีข้อความมานะคะ จากลูกศิษย์ I'm sorry จริงๆนะคะ ที่ <laughs> เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แขกลืมปิดเสียง โอเค เนาะ แล้วก็แบบได้ขายของของเราไปนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้ามานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ย แขกก็ขายของไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ขายของลงไปใน รีเลคิโช ของแขกนั่นเอง การที่เราเตรียม รีเลคิโช ที่มันดีเนี่ย ก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่า นั่นก็คือ บทแรกเลยที่เขาเปิดขึ้นมาแล้วแบบเขาจะรู้จักตัวตนของเราได้เบื้องต้น อืม เนาะ เราก็แอบแบบขายไว้นะคะ แน่นอนเราไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ ฮอลสตาฟ มาก่อน แต่ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เคยเรียนทำอาหารไทยมา นะคะ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ขอนะคะ แขกก็แบบจัดให้เลยนะคะ เออ มีใบประกงใบประกาศ แนบไปเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขอนะ แต่เรารู้แหละว่ามันมีความเกี่ยว <laughs> เกี่ยว ไม่ใช่นะคะ มันมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ อืม อะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเนื้องานของเรา เราสามารถนำเสนอได้ค่ะ ก็แนบไปเลยถึงว่า ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ขอนะ อืม และตอนที่สัมภาษณ์เราก็สามารถที่จะขายประสบการณ์ของเราให้กับเขาได้รับทราบด้วยเหมือนกันเนาะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างบรรยากาศในการสนทนา อืม โอเค เราก็ดูเขาดูเราด้วยนะคะ เขาส่งบรรยากาศแบบไหนมานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบ เอ้ย จริงจังมาเราคงแบบ อืม เล่นๆไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาส่งบรรยากาศที่ล่าเริงออกมา เราก็สามารถที่จะ อืม ปล่อยความล่าเริงของเราออกไปนะคะ ในบทสนทนานั้นๆได้ อืม นั่นเองค่ะ อืม ความล่าเริง ความที่มีเขาเรียกอะไรดีอะ อัธยาศัยที่ดีนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่เป็น positive นั่นคือสิ่งที่ สำคัญอยู่นะ ในการที่เราจะมาทำงานในฐานะ ฮอสตาฟ นะคะ ถ้าเราแสดงออกนะคะ ผ่านสีหน้าท่าทางแววตา แล้วก็คำพูดของเรา ให้เขาได้รับรู้ได้ ในระดับหนึ่งนั้นก็จะเป็นแบบคะแนน plus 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 ให้เรานั่นเองค่ะ อืม และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราแบบ ถามตอบกันนะคะ ก็มีหัวเราะบ้างอะไรบ้างนะคะ ผู้สัมภาษณ์แขกเนี่ยเขาก็ให้ เขาเรียกอะไรดีอะ เปิดโอกาสให้แขกได้ถามเนาะ ว่าแบบเราอยากรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อืม สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของเงินนั่นเองค่ะ เรารู้ว่านั่นคือแบบคำถามที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมนะคะ แต่เรื่องเงินนั้นนะคะ ก็แบบพับเก็บไปก่อนนะคะ <laughs> เออ เงินเดือนเท่าไหร่คะ อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า ความจริงก็สามารถถามได้แหละ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยถามกันเรื่องนี้นะคะ และก่อนที่เราจะมานั่งสัมภาษณ์เนี่ย ก็คือเขาจะบอกรายละเอียดไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถคร่าวๆได้เบื้องต้นแล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประเด็นที่เราแบบจะเอามาถามตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราแบบเอออยากรู้ อืม อื่นๆนะคะ คำถามของแขกในวันนั้นก็คือแขกอยากรู้จริงๆนะว่าคนภายในร้านมีกี่คนนะคะ แล้วก็พนักงานคนญี่ปุ่นมีเท่าไหร่นะคะ เชฟในร้านมีเท่าไหร่นะคะ เออหอพักเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ค่าเช่าอะไรยังไง อันนี้ถามได้ค่ะ อืม เพราะคือเงินที่เราต้องจ่ายใช่ไหม เออ อันนี้ก็ถามได้นะคะ เออ อ่า ที่พักอยู่ไกลไหม อะไรยังไง แบบนี้ก็ถามได้ค่ะ โอ ที มีหรือเปล่า อันนี้ถามได้นะคะ มีสวัสดิการอะไรบ้าง ถามได้ค่ะ อืม โอเค แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ถามไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนั้นนะคะ แขกก็แบบโป๊ะเหมือนกันนะ <laughs> โป๊ะเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่อยากรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะผ่านไหมนะคะ ไหนๆเขาก็เปิดโอกาสให้เราถามนะคะ แขกก็ถามไปเลยนะคะ ว่าแบบ เราจะผ่านสัมภาษณ์ครั้งนี้ไหมคะ นี่ นี่ก็เป็นคำถามที่ทำให้แขกแบบ อืม หลังจากที่จบสิ่งนั้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราจบสัมภาษณ์มาแล้ว เราก็คิดนะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ เราจะตุยเพราะคำถามของตัวเราเองหรือเปล่า แต่ว่าแบบ <laughs> ผู้ที่เข้าสัมภาษณ์เราเขาก็แบบ โอ๊ย หัวเราะนะคะ หัวเราะแบบต่างด้าว โอ๊ย คำถามแบบนี้ก็ถามเนาะ อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าเขาก็แบบหัวเราะด้วยความมีมารยาทนะคะ แล้วก็บอกว่า อืม เราจะต้องสัมภาษณ์คนอื่นอีกนะคะ รอคำตอบไปหนึ่งเดือน อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะนะคะ อืม ไม่รู้ว่าแบบผู้ที่สัมภาษณ์หัวเราะกลบเกลื่อนหรือว่าหัวเราะเอ็นดูนะคะ แยกไม่ได้จริงๆ แยกไม่ออก เออ ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ อืม ก็สื่อสารความเป็นตัวเองออกไปให้ได้นะคะ อืม ข้อมูลที่เราจะพูดในตรงนั้นคือข้อมูลจริงไม่มโนนะคะ อืม และความจริงใจตรงนั้นเนี่ยมันจะพาเราผ่านไปเนาะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของภาษาญี่ปุ่นให้มาก แต่เราก็ต้องเตรียมไว้ในพื้นฐานของเราไว้ให้ดี เพื่อสร้างความมั่นใจเบื้องต้นให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ อืม จะผิดบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยก็ อืม ไม่เป็นไรหรอก เราทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ มากไปกว่านั้นคือเขาจะมองถึงเรื่องทัศนคติ อืม เพราะเขาที่เป็นผู้สัมภาษณ์นะคะ ก็มองหาเพื่อนร่วมงานเหมือนกันนะคะ เพื่อนร่วมงานในที่นี้ก็คือแบบคนที่จะกลายเป็น partner กันได้ คนที่จะกลายเป็น buddy และทำงานร่วมกันได้แบบสันติสุขอะไรเงี้ย เออ เนาะ แล้วก็แสดงมุมนั้นออกไปให้เขาเห็นว่า เออ ฉันก็ไม่ใช่คนร้ายกาจนะคะ ฉันก็เป็นคนพร้อมทำงานอยู่ อะไรแบบเนี้ย เออ ประมาณนี้เป็นต้น เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าอยากรู้คำถามก็กดติดตามที่เพจไว้นะคะ เดี๋ยวแขกสรุปไว้ให้ บ๊ายบายค่ะ สู้ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้แขกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ